จากบ้านบัวหลวงรับฟังเสียงร้องก่อนเห็นตัวเป็นๆ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอ ละเอ กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา อะไรไม่ใช่ใดนา เพราะค่าน้ำนม ควร คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร ผสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควร ชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อลัง เปรียบดัง พื้นฟ้า หนักกว่า แผ่นดิน บวช เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ แม่
ไพศาล
ไพศาลไหว้ครับแม่
โอ้ย
ไพศาลยกมือไหว้
สาธุ เจริญเจริญเถอะลูก
แม่นวลกลับไหว้ตอบ
แม่นวล แม่จะไหว้ไพศาลทำไม ไพศาลต่างหากที่ต้องไหว้แม่
ไพศาล อย่าถือสาแม่เลยนะลูก แม่เกิดมาเป็นขอทาน มันคงจะเป็นเพราะความเคยชินของแม่ เวลาแม่ออกไปขอทาน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ แม่ก็ต้องไหว้ทั้งนั้นแหละลูก
แต่ว่าไพศาลไม่ได้เป็นคนให้ทานแม่ แม่ไม่ต้องไหว้ไพศาลนะจ๊ะ
โธ่พระคุณของแม่ ไพศาลเอ้ย นี่มันก็สายมากแล้ว เดี๋ยวแม่จะรีบออกไปขอทานนะลูก จะได้กลับมาหุงข้าวให้ไพศาลกินนะลูกนะ
เออแม่จ๋าแม่ วันนี้แม่ไม่ต้องไปขอทานนะ เพราะว่าไพศาลตั้งใจแล้วไพศาลจะไปขอทานแทนแม่เอง
ไม่ได้ ไพศาลจะไปได้ยังไงลูก ไพศาล ไม่อายเขาเหรอลูก ที่ไพศาลมีแม่เป็นขอทานแบบแม่นวล
ไพศาลจะอายคนอื่นทำไม ไพศาลเกิดมามีแม่คนเดียวนะ ไพศาลก็รักแม่แล้วก็ไม่เคยอายใครด้วย
แม่จะปล่อยให้ไพศาลไปได้ยังไงล่ะลูก ลูกไม่เคยออกไปขอทานเลย ข้างนอกน่ะแดดมันก็ร้อน รถราก็เยอะแยะไปหมด อย่าไปเลยลูก เดี๋ยวแม่ไปเองนะลูกนะ
แม่จ๋าไม่เป็นไรเลยแม่น่ะเหนื่อยเพราะไพศาลมาต้องนานแล้ว ไพศาลขอไปเองนะวันนี้ไพศาลจะไปขอทานแทนแม่เอง ให้ไพศาลไปนะแม่ไพศาลขอ
โธ่พระคุณของแม่ ก็ได้ลูก ถ้าไพศาลจะไปแม่ไม่ว่า ดูแลตัวเองนะลูก ขอได้หรือไม่ได้ รีบกลับบ้านมาหาแม่นะลูก
ไพศาลไปนะแม่
โชคดีนะลูกนะ
รอไพศาลนะไม่ต้องร้องไห้นะ ไพศาลจะรีบไปรีบมา
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
จะขอให้ได้เยอะๆเลย
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะรอไพศาลที่บ้านนะลูกนะ
จ้าแม่ อันคำว่าแม่ สั้นๆ
รีบกลับนะลูกนะ
พระคุณแม่นั้น สูงสุด ให้กำเนิด เกิดมนุษย์ สตรีบุรุษ เรือนล่าง
มหาสตะบุรุษ ท่านยังมีพุทธมารดา อะไรปวง มนุษย์พุทธศาสนา มีกตัญญูตา เป็นที่ตั้ง
เมื่อสิ้นของทอง ของทวีปแม่เป็นประทีปส่องทาง
รีบกลับนะลูกนะ
แม่รอนะ
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูก
เดี๋ยวไพศาลจะขอให้ได้เยอะๆเลยนะแม่ไพศาลไพศาล